ผมธนวัฒน์ รัตนสำริดนะครับอยู่ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ ตรงนี้เป็นพันธุ์ ยู วี ครับผม เป็นพันธุ์ลูกผสมของยูนิวานิช ลูกผสมระหว่างเดลี่ยังกัมบี้ครับผม ปลูกเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันรวมๆแล้วก็ประมาณ สิบสอง สิบสอง กว่าปีแล้วครับ พื้นที่จริงๆรุ่นขนาดนี้ครับมีทั้งหมด เจ็ด ไร่ครับ แล้วก็รุ่นถัดไปปลูกเมื่อปี หกหนึ่ง อีก เก้า ไร่ ประทับใจถ้าถามใช่ไหมครับ ต้นต้นโตช้าครับ แล้วก็ให้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจครับ มันจะมีทลายทลายออกมาเรื่อยๆครับ คล้ายๆกับว่ามันออกมาทั้งปีครับ ตลอดเรื่อยๆ แต่ว่าอยู่ที่เราดูแลบำรุงรักษาด้วยครับ การให้ปุ๋ยให้อะไร และก็ส่วนหนึ่งเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าครับผม เราเป็นการตัดซะส่วนใหญ่ จึงทำให้ปัจจัยอื่นๆไม่ไม่ไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่ ในส่วนที่เป็นสารเคมีตกค้างอะไรก็ดีที่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาเกี่ยวกับพืชอย่างนี้มันมันก็ไม่มี ส่วนหนึ่งทำให้ดินดีปีที่แล้วได้อยู่ที่ ห้า ตันต่อไร่ต่อปีครับ ใส่ปุ๋ยใช่ไหมครับ ตัวแรกก่อนที่ผมใช้ก็มี สิบห้า สิบห้า สามตัวเสมอ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็รากลำต้นใบบำรุงบำรุงชุดแรกก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ใช้เป็นตัว สิบแปด สี่หก ตัวกลาง แต่ว่าดูก่อนนะว่ามันจะขาดหรือไม่ขาดตัวกลางนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ตัว ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ บำรุงผลให้ผลเต็มครับผมทลายสมบูรณ์ แต่ละตัวใช่ไหมครับ เราใส่ปีละสามครั้ง ครั้งก็ประมาณ หนึ่งกิโล กิโลครึ่งอะไรประมาณนี้ครับสวนปาล์มก็ก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ว่าจะฝนตกฟ้าร้องอะไรก็ดี คือมันจะได้ผลผลิตอยู่ตลอด มันไม่เหมือนอย่างอื่นครับ แล้วก็อีกอย่างคือตรงที่ว่าเราเรามีเวลาว่างเยอะ เราสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วย เหมือนช่วงที่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็มีปาล์มก็ตัดปาล์มใช่ไหมครับ แต่ว่าอื่นๆก็เรามีแปลงผักเราก็ได้ทำแปลงผักควบคู่ไปด้วยครับ ใช่ครับ มีงานประจำด้วยครับ งานประจำก็เป็นนักจัดเก็บรายได้ครับ ของเทศบาลตำบลปลายยา เกี่ยวกับภาษีอะไรประมาณนั้นแหละครับ สวนปาล์มปลูกเดลี่ยังกัมบี้ทั้งหมดเลยครับของยูนิวานิชครับมั่นใจในสายพันธุ์ครับครับผมโดยพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นต้นกำเนิดนะปลายพระยานี้เราเป็นเป็นเมืองปาล์มน้ำมันและก็ยูนิวานิชเป็นแบรนด์แรกที่ได้เข้ามาทำการเนี่ยทำศูนย์วิจัยและก็พัฒนาปรับปรุงพันธุ์ ที่แรก ในพื้นที่ของอำเภอปลายพระยาแล้วก็เราก็เห็นนะเราก็เห็นผลผลิตมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วว่าเนี่ยเป็นเป็นพันธุ์ที่ว่าเหมาะแก่กับบ้านเรา